สวัสดีครับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เกิดขึ้นนะครับเนื่องจากผมมีความสงสัยนะครับของแบตเตอรี่เจ้า DECO SUPER ACE นะครับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับคันนี้นะครับผมสงสัยนะครับว่าเอ้ยมันทำไมมันเป็น 19 เซลล์นะครับเพราะว่าในตัวแบตเตอรี่เขาตีมาเป็น แบตเตอรี่แมงกานิสนะครับ19S นะครับผมก็เลยสงสัยว่าทำไมเขาใช้ 19S นะครับแล้วก็ BMS เป็นหน้าตาแบบไหนนะครับเกิดจากความอยากรู้ล้วนๆนะครับแล้วก็แบตเตอรี่แมงกานิสนะครับ มันเป็นแบบไหน หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรานะครับคลิปวิดีโอนี้ผมจะพามารื้อครับรื้อตัวเจ้าแบตเตอรี่นะครับตอนนี้ผมได้ยกนะครับแบตเตอรี่ออกจากรถไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่ารื้อออกมาแล้วนะครับหน้าตามันเป็นแบบไหนนะครับผมต้องขอตัวนะครับไปรื้อออกก่อนนะครับรื้อตัวแบตเตอรี่ เปิดฝาเปิดกล่องออกมานะครับดูด้านในนะครับว่าตัวแบตเตอรี่นะครับ มันเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับข้างในเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่นะครับเป็นเจ้าตัวกล่องนะครับของแบตเตอรี่นะครับผมได้รื้อออกมาแล้วนะครับด้านในตัวกล่องนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับก็รื้อแบตเตอรี่ออกมาแล้วนะครับก็จะได้หน้าตาของแบตเตอรี่นะครับประมาณนี้นะครับพอดีผมรื้อไว้ก่อนนะครับ ก็เปิดมานะครับก็จะเห็นแบตเตอรี่เป็นเซลล์นะครับ หน้าตามันคุ้นๆใช่ไหมครับ แบตเตอรี่นะครับมันเป็นแบตซองนะครับก็หน้าตาคุ้นเคยนะครับ มี BMS นะครับจำนวน 19S นะครับการแพ็คแบตเตอรี่ของเขานี่ถือว่าดีมากเลยนะครับใช้เป็นPCB ด้านบนนะครับแล้วก็ย้ำขั้วนะครับ เดี๋ยวลองหมุน ให้ดูนะครับก็ถ่ายคนเดียวก็ลำบากนิดนึงนะครับก็เนี่ยประมาณนี้ครับ ก็ หน้าตาแบตเตอรี่มันเป็นประมาณนี้ผมก็ยังงงว่า เปิดออกมาแบตเตอรี่แมงกานิสเนาะ ก็อันนี้ครับผมจะเปรียบเทียบนะครับ กับเจ้าไมโครวัตต์นะครับที่ผมประกอบไว้นะครับอันนี้15แอมป์นะครับอันนี้30แอมป์นะครับ ขนาดแทบจะใกล้เคียงกันเลย นะครับแทบจะใกล้เคียงกันเลย นะครับอันนี้เป็นไมโครวัตต์ ซองเหมือนกันอันนี้เป็นแมงกานิสนะครับซองเหมือนกัน ทีนี้ในข้อมูลนะครับผมได้ไป search Google ดูนะครับก็เดี๋ยวผมจะ แนบลิงก์ไว้ใต้ล่างให้ดูนะครับว่าใครอยากรู้นะครับว่าแบตเตอรี่ชนิดไหนมีค่าความจุเท่าไหร่ข้อมูลแบตเตอรี่เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับไว้ให้เพื่อนๆนะครับได้ ไปลองดูกันครับว่า เจ้าแบตเตอรี่พวกนี้นะครับ มัน มีข้อมูลเป็นอย่างไรนะครับ ลองไปอ่านแล้วก็ไปศึกษาดูนะครับ การใช้งานนะครับ การ discharge เขาจะมีบอกค่าไว้ทั้งหมดนะครับ ว่าแบตเตอรี่ชนิดไหนนะครับค่า discharge เท่าไหร่ ค่าชาร์จเท่าไหร่นะครับ มีโวลต์ในตัวก้อนเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ใต้ล่างนะครับ ให้เพื่อนๆไปลองศึกษาและอ่านข้อมูลตรงนั้นดูนะครับ เพราะว่าผมได้อ่านข้อมูลไปเบื้องต้นแล้วนะครับ ในตัวของพวกแบตเตอรี่แมงกานิสนะครับ มีทั้งไอออนนะครับ แล้วก็พวกไมโครวัตต์นะครับ จะเป็นตระกูลเดียวกันทั้งหมดนะครับ เท่าที่ผมไปอ่านดูนะทำความเข้าใจดูก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ส่วนข้อมูลอื่นๆผิดถูกก็ขออภัยนะครับ ก็ต้องไปลองศึกษาอ่านดูเพิ่มเติมนะครับทำความเข้าใจกับมันดูนะครับ ผมเองก็อยากจะให้ดูว่าแบตเตอรี่นะครับ ในตัว DECO Super Ace นะครับ ผม หารูปใน Google มาไม่มีใครรื้อนะครับ วันนี้ผมก็เลยมารื้อเลยครับรื้อให้เห็นเลยว่า แบตเตอรี่ข้างในมันเป็นแบบไหนนะครับ ให้ คนที่ใช้ Deco นะครับ หรือ คนที่ใช้แบตเตอรี่แบบนี้นะครับ ได้เข้าใจว่าด้านในมันมีอะไรนะครับ โอเคครับก็ คลิปวิดีโอนี้ก็พามาดูคร่าวๆนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มีเวลาถ่ายคลิปวิดีโอสักเท่าไหร่นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ